มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาพแรกทิศสมปองหลังลาสิกขาแล้วค่ะ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ จะเป็นวันที่พระมหาสมปองตาลปุตโต อายุ สี่สิบสาม ปี พระนักเทศน์ชื่อดัง แห่งวัดสร้อยทองพระอารามหลวง มีแผนที่จะลาสิกขาเป็นนายสมปองนครไทยสงฆ์ ตามที่เคยประกาศก่อนหน้านี้นะคะ ตามหลังนายไพรวัลย์วรรณบุตรหรือว่าอดีตพระมหาไพรวัลย์วรวรโน ที่ได้ลาสิกขาไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้พระมหาสมปองได้เปลี่ยนชื่อ Facebook เป็นแม่ปอง โดยมีคนถูกใจเพจนี้อยู่ หนึ่งล้านสองแสนสองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนค่ะ โดยวันนี้นะคะ ยี่สิบแปด ธันวาคม เพจ Facebook แม่ปองได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอบคุณ สามสิบ ปีในวงการสงฆ์ ขอเป็นอุบาสก ขอยกพระพุทธศาสนา อุปถัมภ์พระเถรานุเถระ พระหนุ่มเณรน้อย ส่งเสริมการเรียนบาลีไปตลอดชีวิตของแม่ปองครับผม ล่าสุดนะคะ เพจ Facebook เรื่องเล่าเช้านี้ได้โพสต์ภาพทิศสมปอง ใส่เสื้อแขนยาวสีขาวหลังลาสิกขา พร้อมข้อความว่าพระมหาสมปองตาลปุตโต ได้ลาสิกขาเป็นนายสมปองนครไทยสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากประกาศเลิกศึกในวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาทีค่ะ อย่างไรก็ตามทิศสมปองหลังลาสิกขาแล้ว ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ